ขอนนี่มองเข้ามาขาวจันพานอยู่ อุ้ย พี่น้อง พี่น้องคะ มีเห็ดอันนี้ด้วยนี่ นี่ มีเห็ดนางรม แต่ว่าเขายังเล็กน้อยเด้อพี่น้องดู นะ เออ เก็บได้อยู่ดอก มีเห็ดนางรมพี่น้องนี่ นี่ ข้อยบ่เอาแก่ นี่ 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 ร่องรอยเห็ดนางรมจ้ะ โอ้ย เห็ดนางรม เพราะเป็น โอ้ย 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 เปลือกไม้ บ่อยากให้เปลือกไม้ขาด บ่อยากให้เปลือกไม้ขาด เพราะว่าคันเปลือกไม้ขาดแล้วเห็ดมันสิบ่เกิดอีกไหมพี่น้อง นี่ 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 มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ นะ ข้อยว่าข้อยมองเข้ามา นะ ข้อยมองเข้ามา ข้อยเห็นเห็ดอันเนี้ย พี่น้อง ขาวๆ นี่ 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 ข้อยมองเข้ามา ข้อยเห็นเห็ดขาวๆ นี่ คือเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นอิหยังกะ พวกเห็ดยาอันแหม พวกเห็ดยา พวกเห็ดยา เนาะ มาเป็นเห็ดยาเนาะพี่น้อง นะ นั่น บ่มีซ้ำ บ่มี บ่มีนะ นะ เขาก็สิเบิ่งว่ามันเป็นขอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไหนวะ นี่วะ เพราะว่าเห็ดหลินจือขาวจ้ะ แต่ว่าขอนนี่มี นี่วะ อ๋อ หม่องหั้นเนี่ย หม่องหั้นมีจ้ะพี่น้อง นี่ มีร่องรอยอยู่นี่ เห็นไหม โอเค นี่คือป่าที่บ่ค่อยนั่นปานใดนะจ๊ะ โอเค ไปต่อ เห็ดหูหนู อาหา อุ้ย เห็ดหูหนูจ้า นี่ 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 เห็นบ่ อ๋อ เห็ดหูหนูพี่น้อง นะ อ๋อ เห็ดหูหนู ถึงจะหน่อยดอกแต่ก็งามงามพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ นี่ใหม่ๆ กำลังสิขึ้นเห็นบ่ อาหา นี่ต้น โอ้ย เป็นกิ่งไม้ ก้านไม้ของต้น พวกต้นโอ๊กอะจ้ะ เอานี่เด้ ทางนี่เด้ ป๊าด ต้นนี้แหม ขอนนี่แหม แม่นหมดเลยนะ ว้าย พี่น้องดู แดงใจไวทั้งหัว ข่อยลืมเบิ่ง โอ้ my god เห็ดแหม โอ้ย เห็ดหูหนูพี่น้อง เห็ดหูหนู ผู้ดีผู้งามพร้อมเด้ เขาเก็บเห็ดใส่ถุงบาดนี่ เขาเก็บเห็ดใส่ถุง กะต่าเขาเต็มหมดแล้วจ้ะ จะบอกให้ <laughs> ตาเต็มหมดแล้ว เห็ดหลายเนี่ย สิเบิ่งอยู่ในรถเขาเยอะ นี่เห็นปะ เห็ดหูหนู อุ้ย งามคักงามแน่ พี่น้องมาเบิ่งเทิงหัวข่อยนี่ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ดู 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 นี่ยังอ่อนๆ อยู่เด้เนี่ยจ้ะ เห็นบ่เนี่ย อ่อนนี่ นี่ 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 ป๊าดโถ พู้นล่ะ อุ้ย โอ้ย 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 เฮ้ย พี่น้องเอ๋ย หลาย หลาย หลายคักพี่น้อง ว้าว เห็ดหูหนูงามคักงามแน่ ป๊าดโถ พี่โทที่ทางธรรมังธรรมโมงามแท้ งามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย ดู โอ้ย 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 อย่าฟ้าวมืดเด้อ เทวดาเอ้ย นี่ นี่ยังอ่อนๆ อยู่พี่น้อง บ่เอา มันน้อยโพดอ่ะ อ่อนทุกอันละ ถ้าให้มันน้อยโพดบ่เอาจ้ะ ป๊าดโถ นี่ล่ะ คันเก็บข้างล่างก็บ่เงยขึ้นมาข้างบนน่ะ ย่างหนี กลับขึ้นมาก็เห็นคือเก่า <laughs> ข้อยมักเห็ดอันนี้หลายกว่าเห็ดนางฟ้าเด้อจ้ะ นางรมเด้อพี่น้อง ข้อยว่า อันนี้นางฟ้านางรมจักปรุงจั่งใดจั่งสิแซ่บ ข้อยก็เฮ็ดแต่ถนัดแต่ยำน่ะจ้ะ พี่น้องเอ๋ย โอ้ย โอ้ย หล่นน่ะ หล่นหาบ่เห็นเด้พี่น้อง มันสีเดียวกันกับใบไม้ <laughs> บ่เป็นหยังดอก ของมันหลายเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย หลายคักเด้พี่น้องเอ้ย นั่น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  หลายคักหลายแน่ นี่เต็มกำมือแล้วพี่น้องดู นี่แหมพี่น้อง นี่แหม อ้นผู้ยุอยู่นี่แหม เฮ็ดจั่งใดเนี่ย นะ อ่อนอ่อนนะพี่น้อง นี่นี่นี่ ต้องมาอีกค่ะ บ่มาบ่ได้ มันหลายคักพี่น้อง ว้าว หลายหาย ว้าย อ้นผู้ยุอยู่ หลายหลาย หลายคักหลายแน่ โอ้ โอ้ ใส่แล้วว่าหันเห็นแวบๆ ไปทางนี่ อ๋อ คือเห็นแวบๆ พี่น้อง ข้อยเห็นแวบๆ อยู่แหม ได้ บ่ฮู้ บ่ฮู้ เออ ดอกเดียวบ่เอา ยิงเอาทางนี้ เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งน่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ พุ้นล่ะ นี่ เด็กน้อยเด้เนี่ยจ้ะเนี่ย อันใดบีได้ก็เอา หยิบได้ก็เอา ทอเหรียญบาทละ เอา ว้าย พี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่อยากเก็บเด้ บ่อยากเก็บเด็กน้อยเด้ แต่นี่บ่เด็กน้อยเด้เนี่ย เอ้ย โอ้ย งามหายเด้พี่น้องเอ้ย ว่าสิเมือบ้านเด้จ้ะ มืดแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นนั่นค่ำเด้ โอ้ยพ่อ โอ้ยเนาะ เบิ่งเด้อ โอนผู้เยอะพี่น้องเบิ่ง เออ พี่น้องเอ้ย นี่ อันบ่ทันค่ำเด้อจ้า ตอนนี้บ่าย 3 โมงแลงจ้ะ แต่มันค่ำมันมืด มันบ่มีแสงแดดอะเนาะ มันก็เลยมืดเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ข้อยว่าข้อยสิเพิ่งเก็บเห็ดหูหนูเด้อจ้ะ ข้อยก็คึดฮอด คึดฮอด แต่ข้อยก็บ่ได้มาจักเทื่อดอก เพราะข้อยบ่สบายพี่น้อง เพราะข้อยสิอยู่เทิงเตียงนอนนั่นแหละ อยู่ในบ้านนะ โอ้ย หยิบบ่ถึกอะ หยิบ อ๋อ ลืมเอากล้องใส่อีกแล้ว <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยลืมเอากล้องใส่เห็ด <laughs> อะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย งามหาย หวาย ได้บักหลายแล้วพี่น้อง แค่นี้นึงนะ มีอีกบ่ อันเห็ดตัวนี้ก็ได้ กินได้นี่ นี่ เนี่ย โอ้ย มางามแท้พี่น้องคะ เอา บ่เห็นอีกแล้วนี่ หูหนู หูหนูเหลือง หูหนูเจลลี่ไหมจ้ะพี่น้อง ป๊าดโธ่ เห็ดแหม โอ้ย เบิ่งดีๆ บาดนี้ต้องเบิ่งดีๆ ว่าแม่นเบิ่งแล้วก็ โอ้ย เจิดอีเลยไปละ นะ อุ๊ย เนี่ย โอ้โห เอ้า โอ้ เจ้า <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ย แค่เฉพาะอันกลางงาไม้งานี่งาเดียว ได้บักหลาย แต่ว่าอันใหม่ๆ อ่อนๆ นี่เต็มเลยพี่น้อง โอ้ย ข้อยต้องมาอีกเหรอเนี่ย ข้อยจะต้องมาอีกบ่พี่น้อง โอ้ย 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 อ่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ทางเทิงน่ะ กะบ่แม่นภูเขาเด้จ้ะ แค่เป็นเนินซื่อๆ คนก็มาขับปั่นจักรยานวิบากหลายเส้นเลยค่ะทั้งนั้นน่ะ ทางจักรยานหลายนะ พอขึ้นไปบ่ได้ดอก ข้อยเมื่อย ข้อยปีนขึ้นไปบ่ได้ มันมื่นพร้อมเลยพี่น้อง ข้อยย่างมาซื่อๆ เพราะว่าข้อยเคยเห็นเห็ดอยู่หม่องนี้เนาะ เดี๋ยว เนี่ย ข้อยเคยเห็นเห็ดอยู่แถวนี้พี่น้องนะคะ ข้อยบอก โอ้ย ปีมีต้นไม้นี่หล่น ไอ้โค่นมา แต่กี้ข้อยบ่เห็นเด้อพี่น้อง บ่โค่นเด้ บัดนี้ต้นนี้โค่นลงมา นั่นน่ะ เห็นว่าพายุเอาโงยลงมานั่น พายุโงยลงมา โอ้ยเนาะ นะ บางทีนะ พายุเข้าป่าลมแฮงนี่ ห้ามเข้าป่าเลยล่ะพี่น้อง เพราะเป็นตาย้านเด้อค่ะเด้อ จักอีหยังสิหักมาใส่หัวเฮา หล่นมาใส่หัวเฮา ตอนนี้เคยมีเห็ดจ้า เคยมีเห็ดนางรม บ่เห็นซ้ำ บ่มีจ้อย โอ้ย โนเห็ดจ้า ไม่มีเห็ด จะลองขึ้นที่สูงนะพี่น้อง อันนี้เป็นทางจักรยานนะจ๊ะ ทางจักรยานวิบากวิบากหน่อย ขึ้นได้บ่ อ่าฮะ ค่อยๆ ขึ้น อุ้ย เห็นต้นเห็ดอะพี่น้องนั่นน่ะ เห็ดหูหนูจ้ะนั่นน่ะ สองสามดอกตะเมาะตะแมะ น้อยๆ ไหม นี่ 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 มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว นี่ เห็นมาทางจักรยานพี่น้องนี่ ดำๆ นี่ นี่ ทางจักรยานดำๆ นี่จ้ะ ไปเลี้ยวงูไปเลี้ยวไปเลี้ยวมานี่ นี่ขึ้นมาแล้ว โอ้ my god ขึ้นมาแล้ว โอ้ย สุดยอด สูงนะคะพี่น้อง มึงเด้อ สูงนะนี่ บ่แม่นบ่สูงนะนี่ นี่ต้นนี้ก็เห็ดหูหนู แต่ว่ายังน้อยๆ อยู่พี่น้องดู ต้นเกลี้ยงๆ เลยจ้ะ เห็นไหม นั่นๆๆ เห็ดหูหนู น่ะ เห็นไหม เห็ดหูหนูพี่น้อง แต่มันยังน้อยอยู่ เอาไว้นี่แหละ อ้าย สูงสูงสูง ย่างจักหน่อย คือสิบ่มีจักรยานมาไล่ดอก อันนี้ข่อยย่างจากทางจักรยานนี่ข่อยผิดนะพี่น้อง เพิ่นมานี่ เพิ่นมานี่ข่อยต้องหลีกเพิ่นนะ เพราะว่ามันเป็นทางของจักรยานตัวจ้ะ มันบ่แม่นของผู้ใด บ่แม่นของข่อย โอ้ย อยู่ไหนนะ นั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ ทางจักรยาน โอ้ ข่อยถ่ายข่อยกะ ข่อยลืมเบิ่งเจ้า ข่อยลงไปเบิ่งข้างล่างกัน มันมีอะไรไหม เนี่ย เบิ่งดูดิพี่น้อง พายุมาโค่นลงนี่เห็นปะ ต้นบักใหญ่บักเต นะ มีหยังเห็ดอีกอะ หาเทียบฟุกฟุกตาดี เออ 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 ลื่นละ เออ แม่เจ้า <laughs> หาเทียบฟุกฟุกตาดีเห็นไหม ตาดีแล้วไปเห็นเห็ดอันหูหนูอีกจักงาเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เห็นเห็ดหูหนูอีกจักขอจักงาสินะ เหมือนเหมือนเลยพี่น้องมึงเนี่ย เป็นอย่างมันมีแต่ใบไม้อะจ้ะ นี่ ข่อยเคยเห็นขอนนั้น ข่อยเคยเห็นเห็ด ข่อยเคยเก็บเห็ด เห็ดอยู่ขอนนี้ ว่าหยังดอก เห็ดนางรมนางฟ้าเนี่ย แต่ว่าปีนี้มาหรือยัง มาส่องมึงเกิน เฮ้ย นั่นมันหยังนะ ขาวๆนะ อะไร นั่นเห็นแล้วพี่น้อง แหลบ ว้ายแม่ พี่แม่นี่หลีพี่น้อง ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ย ลุยเลย ดีดีดีที่ลุยเข้ามาได้อีหลีพี่น้องคะ นี่ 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 เห็ดนางรมพูนอันหนึ่ง หน่อยๆแล้ววะทุกคน นี่ งามป่ะพี่น้อง นี่เห็นปะ อ้ายยะ นั่น สวยสวยสวย ดีงามดี บ่ต้องมากมายจ้ะ เอาแค่พอกินเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นปะ นี่นี่นี่ เอาแค่พอกิน เดี๋ยวไปเบิ่งผุ้นกันนะ มีอีกบ่ มีอีกไหมอ่ะ โอ้ย เห็นอยู่ได้อล่ะ ว่าหันเห็นแวบๆอยู่ แหล่ปี้ๆอยู่ใส่อะ เห็ดตัวนี้ อุ้ย แม่นได้หลีพี่น้อง อุ้ย นี่คุยหมนเข้ามา นี่คุยถือเหี้ยงนะ อันหมนนี่เขาบ่มักอันนี้ นี่พี่น้อง ไอ้ยะ โอ้โอ้โอ้ ถือดอกเห็ด ข่อยเก่งหลาย ข่อย โอ้ ดูพี่น้องนี่ แม่นอีหลี มีร่องรอยเพิ่นเปื่อยพี่น้องดู เพิ่นเกิดอยู่พี่น้อง แต่ว่าร่องรอยเพิ่นเปื่อยเนาะจ้ะเนาะ นะ เพิ่นเกิดจ้ะ เพิ่นเกิดอะ แต่ว่าร่องรอยเพิ่นก็เปื่อยอะจ้ะ นี่ มีอีกบ่ข้างในสุดว่ะ นะ มีอีกไหม นั่นน่ะจ้ะพี่น้อง เห็นมั้ยนั่น น่ะ เห็นปะ นั่น เพ้อเวอร์เพ้เวอยู่นี่ เห็นมั้ยเนี่ย โอ้ย ข่อยนั่นก็ เดี๋ยวข่อยพักกันพี่น้อง เดี๋ยวข่อยจั่งเอา ข่อยขอหยุดคลิปนี้กันเด้อ มันยาวแล้วพี่น้องคะ เดี๋ยวมาเก็บนำข่อยเด้อ นะ